จอดรถ เปิดประตู โอเค ลงจากรถนะครับ นะครับ
เคลียร์รถเคลียร์ข้างในด้วยเข้าเคลียร์ข้างในด้วย
เข้าไปเคลียร์ข้างในชุดหนึ่งเข้าไปเคลียร์ข้างใน
คุณคุณคุณผู้หญิงยืนตรงนี้ครับ ยืนดูนะครับคุณผู้หญิงยืนดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปให้เห็นเลย
ถ่ายรูป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ปปช คุณไปรถนี่นี่นี่ปปชอ่ะยืนขึ้น
นายกสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวนายกอยู่ใจก่อนอยู่ใจก่อนอยู่ใจก่อน
นะครับนะครับดูการตรวจค้นรถก่อนนะครับ
พัดภาพนิ่ง
อะไร ไอ้น้องดูการตรวจรถด้วยนะผมไม่ได้อะไรของคุณไปได้ดูการตรวจค้นก่อนนะครับ
นายกใจเย็น
ฟัง
มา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 ใกล้นี่เลยเพราะว่าเขาทิ้งตังค์ตรงนี้มามานี่เลย
ดูทำมือเลย
เอาอยู่นี่แหละ
ผมกลับไปอยู่ตรงตรงตรงกระเป๋าตังค์
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เก็บไว้หมด
ก็เขาถ่ายคลิปถ่ายรูปไปหมดแล้ว
ผมกลับครับผมกลับไปยืนอยู่ตรงกระเป๋าตังค์
ว่าตามนั้นเลย
เดี๋ยวเราไม่พี่พี่พี่ดูของไอ้นี่ของเราเลยก็ได้
อันนี้ใครไว้ ใครไว้
เอ่อ งับประตูครับ
เร็ว
พี่กบเอามาให้นะครับ
ค่าอะไร ค่าอะไรนะค่าอะไร ค่าอะไร นั่งเลยครับ
ผมไม่ทราบครับ
ครับที่
ยังไม่ได้ดูเลย
หน้าที่พี่แค่แค่ดูว่าเลขตรงไหมกันเอง
ก็เห็นพร้อมกัน
ผลการตรงนี้นะ
เดี๋ยวให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวให้ดู
ไป สองสองจริงหนึ่งสี่เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง ถึงสองสองจริงหนึ่งสี่เก้าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ร้อยฉบับ ต่อไปสองสองจริงหนึ่งสี่เก้าหนึ่งหกศูนย์หนึ่งถึง สองสองจริงหนึ่งสี่เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ร้อยฉบับ